สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีเรื่องราวในวงการหมัดมวยที่ได้รับการพูดถึงกันอยู่ในช่วงเวลานี้มาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนมวยชาวญี่ปุ่น ถึงไฟต์การชกแบบ Exhibition ที่นักชกระดับตำนานชาวไทยวัย 40 ปีอย่าง Buakaw บัญชาเมฆจะหวนคืนเวทีราชดำเนินเป็นครั้งแรกในรอบ 18 ปี เพื่อขึ้นชกกับนักสู้ MMA ดาวรุ่งหน้าหล่อวัย 20 ปีชาวญี่ปุ่นอย่าง Kota Miura ในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคมนี้ โดยแม้ไฟต์นี้จะเป็นการชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งในรูปแบบที่เป็น Exhibition Match ที่เน้นโชว์ความแตกต่างระหว่างมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งที่ไม่ได้มีการโฟกัสไปที่เรื่องผลแพ้ชนะแต่อย่างใด แต่ก็ได้มีแฟนๆชาวไทยจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆ ที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความออดอ้อน Buakaw ให้ออมมือกับพ่อหนุ่มโคตะที่เพิ่งจะเดบิวต์ในวงการหมัดมวยได้ไม่ถึงปีกันอย่างมากมาย แต่สำหรับเหล่าแฟนมวยชาวญี่ปุ่นแล้ว พวกเขาจะมีความรู้สึกก่อนไฟต์นี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นของพวกเขากันดูบ้างครับ โดยความคิดเห็นแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วงดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นรายนี้ว่า ไม่นะ ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ คาซูจูเนียร์คุณไม่สามารถเอาชนะ Buakaw ได้ ซึ่งที่เขาเรียก Kota Miura ว่าคาซูจูเนียร์เนี่ยก็เพราะว่าพ่อของเขาคือคาซูโยชิมิอุระอดีตนักเตะตำนานทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเองครับ ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ถามด้วยความข้องใจว่า นี่คุณกำลังจะขึ้นชกกับ Buakaw หรือ นี่คุณโอเคอยู่หรือเปล่า ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยความกังวลใจไปอีกด้วยว่า Buakaw นั้นเป็นนักมวยไทยระดับตำนาน นี่มันจะเป็นการต่อสู้ที่มันอันตราย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้กล่าวต่อไปด้วยว่า อย่าได้บาดเจ็บรุนแรงล่ะ โปรโมเตอร์ก็คิดกันแต่เรื่องการทำเงิน นี่มันอันตรายมาก Buakaw เนี่ยแม้กระทั่งมาสโตะยังเกรงกลัวที่จะสู้ด้วย แต่ว่าจากตรงนี้ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงนักชกไทยของเราว่า Buakaw เนี่ยก็ได้ผ่านจุดพีคของเขาไปแล้วนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวได้ว่า Buakaw เนี่ยอายุ 40 ปีแล้ว คุณจะมีความสุขเหรอกับการชนะชายที่อายุห่างไกลจากยุคที่รุ่งเรือง ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มากล่าวต่อไปว่า มันไม่มีทางหรอกที่คุณจะสามารถเอาชนะ Buakaw ได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ผมไม่รู้เกี่ยวกับ Buakaw ในตอนนี้นะ แต่ Buakaw เนี่ยแข็งแกร่งมากจริงๆ เมื่อประมาณ 15 ปีก่อน ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็กล่าวได้ว่า Buakaw ในยุครุ่งเรืองนั้นแข็งแกร่งมาก และถึงแม้เขาจะอายุเยอะแล้ว ผมก็ไม่คิดว่า Kota Miura จะสามารถรับมือเขาได้ แต่ผมก็ต้องการที่จะได้เห็นมัน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า ถึงแม้มันจะเป็นการชกแบบ Exhibition Match แต่ฉันก็คิดว่าระดับมันแตกต่างกันมากเกินไปนิด ถึงแม้ Buakaw เขาจะเริ่มอายุเยอะ แต่เขาก็ยังคงเป็นนักชกที่ยืนสู้ได้ดีที่สุดในโลก เพียงแค่เห็นการเตะของเขามันก็ดูน่ากลัวแล้ว ส่วนคนต่อมาก็แสดงมุมมองถึงนักมวยทั้งคู่นี้ว่า แม้จะพิจารณาในเรื่องของความแตกต่างของอายุ แต่มันก็มีความแตกต่างในเรื่องของความเป็นมืออาชีพกับมือสมัครเล่นอยู่ด้วย เมื่อมองจากเรื่องของร่างกายของทั้งคู่ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงไฟต์นี้ว่า ผมไม่รู้ว่าใครกันที่ประกบคู่ชก แต่มันจะมีความหมายอะไรในเกมการชกที่มันแตกต่างด้วยความสามารถกันขนาดนี้ เพราะว่าศิลปะการต่อสู้กับการบูลลี่เนี่ยมันแตกต่างกัน เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวด้วยความประหลาดใจว่า ทำไมมิอุระถึงได้ถูกเลือกมาชก ผมไม่เข้าใจมาเลย ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงเรื่องนี้ว่า เขาถูกเลือกมาเพราะเป็นลูกชายของคาซู เขาจะเป็นที่นิยมไหมล่ะ ถ้าไม่มีความสัมพันธ์กับคาซู ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองไปถึงอีกเหตุผลหนึ่งว่า มันดูเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นที่นิยมในหมู่สาวไทย เมื่อพวกเธอได้เห็นหน้าตาที่ดีของเขาบน TikTok และเขาก็เลยถูกเรียกตัวจากคนไทย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า สาวๆไทยเนี่ยก็ปรารถนาให้มิอุระนั้นชนะนักชกท้องถิ่นอย่าง Buakaw ด้วย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์ด้วยความแปลกใจว่าท่าทีแบบอนุรักษ์นิยมของ Buakaw เนี่ยไม่ได้เป็นที่นิยมในหมู่คนหนุ่มสาวในปัจจุบันแล้วหรือ มันน่าแปลกใจที่คนไทยบางคนสนับสนุนมิอุระ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงไฟต์นี้ว่า โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามิอุระจะโดนฆาตกรรมในทันที ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า Kota Miura เนี่ยจะสามารถสู้กับ Buakaw ได้อย่างไร เขาเพียงแค่ต้องตั้งการ์ดให้มันสมบูรณ์ที่สุดเพื่อที่แขนของเขามันจะได้ไม่หัก ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยความข้องใจว่า ผมสงสัยแค่ว่า Buakaw เนี่ยจะทำดีที่สุดของเขาไหม เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า ผมสงสัยว่า Buakaw จะจริงจังในการเล่นเกมแมตช์นี้ไหม ถ้าเขาจริงจังมันจะต้องใช้เวลา 30 วินาที ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มีความรู้สึกถึงไฟต์นี้ด้วยว่า ถ้าชกกันแบบจริงจัง คุณจะต้องโดนฆ่าภายในไม่กี่วินาที แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองว่า ผมคิดว่ามันจะเป็นการชกโชว์ที่ไม่เต็มที่มากนัก Buakaw อาจจะชกด้วยพลังสัก 30% หรือไม่ถึงครึ่ง ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปว่า ถึงแม้มันจะเป็นการชกโชว์ แต่ผมก็คิดว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากจากการแค่ได้ชกกับ Buakaw ส่วนคนต่อมาก็มองต่อไปด้วยว่า ถึงเป็นการชกแบบ Exhibition ที่เป็นเหมือนกับการฝึกซ้อมที่เป็นสาธารณะ มันก็น่าทึ่งที่ได้ซ้อมกับ Buakaw ที่ราชดำเนิน และก็คาดว่าลูกชายของคาซูจะต้องโดนน็อก ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปว่า ถ้ามันมีการโจมตีที่นำไปสู่การน็อกได้ มันก็จะต้องเป็นเพียงแค่การประหารชีวิตต่อหน้าสาธารณะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองได้ว่า ถ้า Buakaw เอาจริง มิอุระก็คงจะไม่สามารถไปขึ้นชกในริซินในเดือนกันยายนนี้ได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปถึงเรื่องนี้ได้ว่า ผมก็หวังว่ามิอุระจะไม่ได้รับบาดเจ็บ ผมรู้สึกว่าเขาจะต้องโดนเตะและขาจะต้องโดนทำลาย และถ้ามันเกิดขึ้น เขาก็อาจที่จะต้องพลาดในการขึ้นชกในริซินอีกครั้ง แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมานั้นกลับได้มาคอมเมนต์แบบติดตลกว่า คุณ Buakaw ถ้าเป็นไปได้ผมอยากที่จะให้คุณหักกระดูกบางซี่ของ Kota Miura ซะ มันช่วยไม่ได้ แต่ผมแค่รู้สึกอิจฉาเมื่อเห็นเขาได้รับการปฏิบัติจากสาวๆแบบนั้น ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ด้วยว่า ผมอยากที่จะให้ Buakaw อัดเขาและก็สอนให้เขารู้อย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ว่า ศิลปะการต่อสู้เนี่ยมันไม่ใช่ของหวาน ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเสริมถึงเรื่องนี้ไปอีกด้วยว่า ในเวลานี้ผมอยากให้ Buakaw นั้นพังจมูกเด็กคนนี้ซะ ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงไฟนี้ว่า สำหรับ Buakaw แล้ว เขานั้นเป็นคู่ต่อสู้ที่ง่ายดายเลย มิอุระจะไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก และก็จะจบไฟนี้ไปโดยที่ไม่ได้ทิ้งผลกระทบอะไรต่อ Buakaw เลย ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนหมัดมวยชาวญี่ปุ่นที่มีต่อไฟต์นี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งที่เราได้เห็นนี่ก็ทำให้เราได้พอรับทราบในอีกแง่มุมหนึ่งว่า แม้แฟนมวยสาวๆในเมืองไทยของเราจำนวนไม่น้อยจะแอบส่งใจเชียร์ Kota Miura กันในไฟต์นี้ แต่ในขณะเดียวกันแฟนมวยชาวญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยก็ส่งใจเชียร์นักชกไทยอย่าง Buakaw เช่นกัน แต่สำหรับในคลิปนี้ ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ